DZEEDSHOP มีไก่ map Fisch เริ่มต้น สามสิบเก้า บาท ไก่เงิน ไก่เบ็ดต่างๆ เบ็ด Destiny ก็มี บริการกด game pass ราคาถูก และรับเติม Robux แท้ โปรโมชั่นมีตลอดแถมเพียบ ร้านจดทะเบียนการค้าถูกต้องปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแจกโค้ดด้วยนะครับผมเข้าลิงก์ใต้คลิปเลย เอาละฮะสวัสดีด้วยนะครับวันนี้กลับมาอยู่ผมเช่นเคยนะครับกับ Snow นั่นเองเนาะก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีใช้ในส่วนของเจ้าวิทยุนะครับ ซึ่งวิทยุนะครับคุณจำเป็นจะต้อง buy game pass ที่ชื่อว่า Radio นะครับราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ ก็หลังจากที่ท่านซื้อมาแล้วนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าของไม่เข้าตัวให้ออกเข้าใหม่นะครับผมเนาะก็หลังจากที่เราได้ Radio เข้ามาแล้วนะครับ ผมก็มีหลายข้อสงสัยนะครับว่าวิธีการใช้ Radio ทำยังไงนะครับผมผมขอพูดตามตรงว่ามันค่อนข้างจะใช้ง่ายเนาะก็เพียงแค่คนถือวิทยุขึ้นมานะครับ กดคลิกซ้ายนะครับ ตรงไหนก็ได้ของจอเนาะทำการใส่ในส่วนของ Audio ไอ ดี นะครับ อย่าง Audio ไอ ดี ที่ผมมีก็จะเป็นอันนี้เนาะแล้วกด play ครับรอเพลงมันโหลดนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของเจ้าวิทยุนะครับผมวิธีการใช้งานนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมต่อไปผมจะแนะนำดีกว่านะครับ ว่าหาเพลงยังไงนะครับ มาสำหรับเปิดวิทยุเนาะก็เดี๋ยวเราไปยังอ่าวิธีการหาเลยเนาะครับผม ก็เอาแล้วนะครับผมก็อันนี้จะเป็นในส่วนของวิธีการหาเพลงของ Roblox นะครับผมเอาไว้สมมติว่าเพื่อนๆอยากจะหาเพลงมาใช้เปิดนะครับ ซึ่งผมขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่ามันอาจจะใช้ไม่ได้ทุกเพลงนะครับผมแนะนำว่าให้ดูอันที่มันอัปโหลดใหม่ๆเนาะซึ่งวิธีการหานะครับผมผมบอกไว้ก่อนว่าเพลงมันมีไม่เยอะนะครับแล้วก็เพลงส่วนใหญ่อาจจะไม่ใช่เพลงดังด้วย เพราะว่า Roblox มีปัญหาด้านเรื่องลิขสิทธิ์นะครับผมทำให้พวกเพลงไหนที่มันเป็นเพลงแบบ ที่เราฟังกันแล้วเคยได้ยินกันบ่อยๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับผม ก็อย่างเช่นนะครับ ก็ลองลอง search ไปนะครับ เป็นแบบ Roblox Music หรือ Audio ก็ได้นะครับ Audio ตามด้วย ไอ ดี นะครับ แล้วกด Enter ถ้าเราอยากจะระบุนะครับ ว่าเป็นแบบเป็นพ้องเป็นอะไรก็ลองหาดูอย่าง ผมจะระบุเป็นในส่วนของอนิเมะเนาะอ่า ทีเนี้ยเราก็ต้องมาลองเช็คดูนะครับว่ามันจะมีอันติดไหมนี่นะครับ ก็จะมีเนี่ยรายชื่อเพลงนะครับผม ซึ่งผมไม่รู้ว่าเพลงอะไรคือเพลงอะไรนะ อ่ะผมสมมติผมก๊อปอันนี้มาปุ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็ก๊อปไป test ดูนะครับผม เนี่ย อ่ะผมจะลองก๊อปอันนี้ไป test ดูให้นะครับ ว่ามันจะติดไม่ติดเนาะ โอเค เราก็มาลองกัน อ่ะผมจะลองใส่เพลงดูปึ๊บ
騒がしい
ก็คือมันติดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ วิธีการหาเพลงนะครับผมในส่วนของผ่าน YouTube นะครับ เดี๋ยวเราไปยังดูวิธีการหาเพลงผ่านช่องทางหนึ่งกันนะครับผม ก็นะครับในส่วนของวิธีการหาเพลงนะครับผมก็ผมจะสอนวิธีการ ทำเพลงไปด้วยแล้วกันเนาะวิธีการอัปโหลดเพลงเข้า Roblox เนาะ ก็กดที่ Create นะครับ ตรงนี้จากนั้นไปที่ Creation นะครับ ตามเมาส์ผมเลย แล้วก็ไปที่ Development Item กดไปที่ Audio นะครับ แล้วทำการอัปโหลดไฟล์นะครับ ขนาดไม่เกิน ยี่สิบ เมกนะครับ ขึ้นเข้าไปใน Upload Asset นะครับ ก็คือ กดอัปโหลดตรงนี้ครับ เลือกเพลงที่ท่านชอบนะครับ แล้วก็อัปโหลดไป แค่นั้นเลยครับผม ซึ่งทีเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าอ่า Roblox มันจะให้เรา อัปโหลดไปเนี่ย Roblox ก็จะทำตรวจสอบนะครับ ถ้าตรวจสอบแล้วเพลงเรามันไม่หายไปหรือว่ามันไม่ขึ้นแท็กหรืออะไรเงี้ย ก็แปลว่าอาจจะได้นะครับ ให้ลองเอาเพลงนั้นนะไป play ใน Roblox นะครับ map สัก map หนึ่งมันจะมีพวกแบบพวก Boombox อะไรเงี้ยให้ลองใช้กันอยู่ ก็ถ้าลองแล้วเพลงคุณมันขึ้นใน map ก็แปลว่าได้นะครับผม อะไรประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของวิธีการหาเพลงผ่าน Roblox Studio เนาะ ก็คือไปที่ Store นะครับ แล้วก็ไปที่ Audio นะ จากนั้นก็เลือกนะครับว่าจะเป็นแบบสไตล์ไหนนะครับ เช่นอย่างของผมเนี่ยผมจะขอไปที่ Trend Music เนาะเพื่อหาเพลงง่ายๆเลย อย่างสมมติผมชอบเจ้าเพลงเนี้ย Relax Screen ใช่ไหมแล้วก็ กดเข้าไปที่เพลงมันนะครับเนี่ยกดงี้ไปเลยตรงๆเนี่ยมันก็จะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมกด more info นะครับ มันจะเด้งมาหน้านี้นะครับผมให้เราทำการก๊อปโค้ดตรงกลางนี้นะครับ คือของ Roblox นะครับหลังจากที่ผ่านตรงนี้มันจะมีโค้ดของเพลงมาเสมอก็คือพวกเพลงเนี้ยเอาไว้ก๊อปได้เนาะ ให้เรา copy นะครับ copy เสร็จปุ๊บให้ไปที่ Roblox แล้วเราก็ลองเล่นดูนะครับ เพลงอาจจะเบาๆหน่อยเนาะเพราะว่าผมไม่ได้เปิดเสียงดังไว้ ก็ สำหรับ Roblox นะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนาะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทยอยทำคลิปไล่ตามมาที่หลังนะครับผมก็ ช่วงวันอ่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคือผมกลับบ้านนะครับผมก็เลย ไม่ได้เอาคอมไปด้วยมันทำให้ช่วงนั้นคือเป็นช่วงที่แบบว่าผมได้นั่งเล่นแต่เกมไปเฉยแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่าคอมมันสเปคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในตัวโน้ตบุ๊กอะ ทำให้วันนั้นก็คือพลาดพลาดหลายอย่างมากครับเพราะว่าเกมมันอัปเดตวันที่ประมาณยี่สิบสามนะครับผมจากที่มันประกาศยี่สิบหกผมก็ไม่มั่นใจนะวันนั้นตอนแรกคิดว่ามันจะ อัปเดตยี่สิบหกใช่ไหมแล้วมันอัปเดตวันที่ยี่สิบสามแล้วมันก็อยู่ๆก็ปุ้มปุ้มปล่อยเกมอัปเดตใช่ครับไม่ทัน ปัจจุบันผมยังหาไม่ครบเลยเนี่ยของใหม่อ่ะก็คือยังไม่ได้เบ็ดใหม่ด้วยซ้ำเนาะก็เดี๋ยวถ้าผมได้เบ็ดใหม่นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า